สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมีมาชวนทุกคนฝึกออกเสียงคันจิ ที่ น่ารู้แล้วก็เป็นคันจิที่ ทุกคน จะสังเกตได้อย่างง่ายดายก็คือมันจะเป็นคันจิที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันในบางคำแล้วก็บางคำก็อ่านออกเสียงที่แตกต่างนะคะ มาดูกันเลย 関係するเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน関連するเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง関心するสนใจ คันเจ ภาษีนำเข้าหรือภาษีส่งออก จิจิสึความจริง จิโกะ อุบัติเหตุ จิโจ เรื่องราว เหตุการณ์ จิมุโชะ สำนักงาน โคจิ การก่อสร้าง คิจิ บทความ คาจิ ไฟไหม้ คาจิ งานบ้าน ฮิงจิ การตอบกลับ ให้คำตอบ ซุยจิ การหุงหาอาหาร บุจิ ปลอดภัย ไดจิ สำคัญ โคโตะ เรื่อง ชิโงโตะ งาน เดวะสึรุ โทรศัพท์ เดงกิ ไฟฟ้า เดนชิ อิเล็กตรอน เดนชะ รถไฟ เทเดน ไฟดับ เดนปะ คลื่นไฟฟ้า เดนเรียวกุ พลังงานไฟฟ้า ไคจูเดนโต ไฟฉาย เดนชะ รถไฟ วาได หัวข้อ หัวเรื่อง หรือเรื่องราวที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ เซวะสึรุ ดูแล ช่วยเหลือ ไควะ การคุยสนทนา ดังวะ การสนทนา การพูดคุยนอกรอบ ไทวะ การพูดสนทนาโต้ตอบ ฮานาสึ พูด คุย หรือสนทนา ฮานาชิไอ พูดปรึกษาหารือกัน ชื่อจิน ใช้พูดถึงสามีตัวเอง ชูฟุ แม่บ้าน ชุโจสึรุ ยืนกราน ชุไซสึรุ การเป็นเจ้าภาพจัดงาน ชูโย สำคัญ เป็นหลัก หรือส่วนใหญ่ ชูเอ็นซึรุการแสดงเป็นตัวเอก ชูชกอาหารหลัก ชูไดหัวข้อหลัก ประเด็น ชูนินหัวหน้า หรือผู้รับผิดชอบโดยตรง ชูริวแม่น้ำสายหลัก กระแสความคิดหลัก โอโมนิเป็นส่วนใหญ่ ยานุชิ เจ้าของบ้านเช่า เจ้าของบ้าน จินุชิ เจ้าของที่ โชเต็นชุ เจ้าของร้าน ชูเค็ง อำนาจอธิปไตย 国民 ประชากร คุนิ ประเทศ 国際 ระหว่างประเทศ 国産 ผลิตภัณฑ์ที่ทำในประเทศ 国語 ภาษาประจำชาติ ถ้าเนี่ยก็คือภาษาประจำชาติญี่ปุ่นก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ถัดมา 国境 พรมแดน 国宝 สมบัติของแผ่นดิน 外国 ต่างประเทศ 全国 ทั่วประเทศ 各国 แต่ละประเทศ 心配 กังวลใจ ชินโซ หัวใจ คือพูดถึงอวัยวะในร่างกายนะคะ โคโกโร หัวใจหรือใจ ชินริ จิตวิทยา จิตใจ ความนึกคิด จูชิน กลางหรือศูนย์กลาง โตชิน เมืองศูนย์กลาง เนชิน มุ่งมั่น ตั้งใจ 決心する ตัดสินใจแน่วแน่ คุชินする เพียรพยายามอย่างหนัก อันชินする โล่งอกหรือสบายใจขึ้น ตรงนี้พิมพ์ตก ต้องมีสรุปตามท้าย ยังไงลองไปฝึกพูดด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะได้มีความมั่นใจในการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่นำมาให้ทุกคนได้เรียนรู้เนาะ บางคำมันทำหน้าที่เป็นคำนามได้ด้วย หรือทำหน้าที่เป็นคำกริยาได้ด้วย อย่างเช่นคำว่าอันชินเงี้ยเป็นคำนามได้ด้วยนะคะ แล้วถ้า เป็นคำกริยาก็คือเติมสรุปเข้าไปมันก็จะเป็นอาการนามนะ ยังไงวันนี้ขอจบ การฝึกการพูดออกเสียงตัวคันจิที่น่ารู้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามทั้ง เพจเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายจากญี่ปุ่น ทั้งคลิปรีวิวนะคะมีให้ฝึกได้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปใน YouTube ก็จะลงใน YouTube ด้วยคือช่อง maeyingjapan ไงติดตามกันได้นะคะในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ลืมบอกไปในคลิปรีวิวเนี่ยไม่ได้ลงนะคะ คลิปรีวิวก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งยังไงลองไปติดตามดูนะคะแต่เน้นการฝึกผู้สื่อสารในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะคะ คือไม่ใช่ว่าสอบผ่านแล้วก็ทิ้งภาษาญี่ปุ่นไป คืออยากให้ ทุกคน สื่อสารได้จะได้รู้สึกสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ